ขอเชิญร่วมงานรินน้ำใจเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ในวันเสาร์ที่ สี่ และอาทิตย์ที่ ห้า เมษายนนี้ ณ สนามตรงข้ามโครงการปัตตานีจายา ตำบลบานา อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี วันเสาร์ที่ สี่ เมษายนนี้ เริ่มงานหลังละหมาดซุฮรี พบกับคาราวานบิ๊กไบค์ หลังอัสรี พิธีเปิดงาน โดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี นายกเศรษฐ์ อันยุฟรี ประธานจัดงาน อดีตประธานรัฐสภา อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมะทา ประธานพิธี จากนั้นพบกับการมอบทุนการศึกษาให้กับลูกกำพร้า สาม จังหวัดภาคใต้ สิบเจ็ดนาฬิกา ฟังบรรยายเรื่อง ลุกมานสอนลูก โดยอาจารย์อาบีดีนฮัสซัน สิบแปดนาฬิกา บรรยายธรรมภาษามลายู โดยน้องสรีนาแวอีซอ เรื่องเด็กกำพร้า หลังอิชาพบกับรายการมีดีมาโชว์ออนสเตจ วันอาทิตย์ที่ ห้า เมษายน หลังซูรีพบกับกิจกรรมของนักศึกษามหาวิทยาลัยฟาตอนี และกิจกรรมมุสลิม Business Matching โดยนักธุรกิจมุสลิม หลังอัสรี ฟังบรรยายศาสนธรรมโดย อาจารย์อับดุลลอฮ์สุไลมัด อาจารย์ลุกมานยะลา และอาจารย์อับดุลชกูรยุทธกาศ ต่อจากนั้นพบกับกิจกรรมมอบทุนการศึกษา โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอิสมาอิลลุตฟีจปากิยา และคณะกรรมการกองทุน ตามด้วยการปาฐกถาพิเศษโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอิสมาอิลลุตฟีจปากิยา อธิการบดีมหาวิทยาลัยฟาตอนี หลังมักริบชมอันนาชีต หลังอิชะพบกับการสัมภาษณ์เจาะใจ อดีตมิสไทยแลนด์เวิลด์ คุณนิกลยาอับดุล ผู้ที่ใฝ่หาศรัทธา และหันหลังให้กับวงการบันเทิง ปิดท้ายด้วยการบรรยายหัวข้อ ทำไมมะฮัรต้องแพง โดยอาจารย์บับลี่อับดุลเราะห์มาน ในงานมีการออกร้านจำหน่ายอาหาร และสินค้ามากมาย พลาดไม่ได้ เสาร์ที่ สี่ อาทิตย์ที่ ห้า เมษายนศกนี้ งานรินน้ำใจเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ณ สนามตรงข้ามปัตตานีจายา ตำบลบานา อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี จัดโดย
And yet my heart believes your miracles surround me.